ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบห้า ได้สร้างเมื่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยการดำเนินการในขั้นต้นได้ใช้พื้นที่ว่างของกองร้อยปืนใหญ่ที่ สาม จัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ มีฐานการเรียนรู้จำนวน เก้า ฐาน นอกจากนี้ยังจัดทำสวนหย่อมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และซุ้มผักการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับกำลังพลและครอบครัว บุคคลภายนอกให้เข้ามาศึกษาหาความรู้ด้านการอยู่อย่างพอเพียง เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย การดำเนินการของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดแบ่งออกเป็นฐานเรียนรู้จำนวน สิบสอง ฐาน ดังนี้ ฐานที่ หนึ่ง ผักไฮโดรโปนิก เพื่อส่งเสริมให้รับประทานผักปลอดสารพิษ ฐานที่ สอง การเพาะเห็ดนางฟ้า ซึ่งฐานนี้สามารถผลิตถุงก้อนเห็ดเอง และการปลูกเห็ดน็อกดาวน์ ฐานที่ สาม ถั่วงอกออร์แกนิก และต้นอ่อนทานตะวัน เป็นฐานเน้นในเรื่องของสุขภาพ ฐานที่ สี่ จิ้งหรีด ด้วงสาคู ฐานที่ ห้า ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ซึ่งสามารถผลิตเป็นปุ๋ยอัดเม็ดได้ ฐานที่ หก ผักออร์แกนิก เป็นผักที่ปลูกในดินปลอดสารพิษ ฐานที่ เจ็ด บ่อเลี้ยงกบพลาสติก ฐานที่ แปด บ่อเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงปลาดุกในถัง สองร้อย ลิตร ฐานที่ เก้า ไร่นาสวนผสม หนึ่งไร่แก้จน ประกอบด้วย บ้านชาวนา การปลูกข้าว การปลูกผัก และเลี้ยงปลา ฐานที่ สิบ สวนหย่อมการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย โรงเพาะเห็ด เลี้ยงกบ เลี้ยงไก่ไข่บนบ่อปลาดุก ฝายจำลอง ฐานที่ สิบเอ็ด ซุ้มผักการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เป็นการจัดนิทรรศการเรื่องการปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในซุ้มผัก ฐานที่ สิบสอง บ้านพักตัวอย่าง ตามโครงการหน้าบ้านสวยงาม ในบ้านปลอดขยะ หลังบ้านกินได้ ห้องแถวสามัคคี และการผลิตแก๊สชีวภาพขนาด สี่พันห้าร้อย ลิตร ใช้ในการทำขนมให้กับกลุ่มแม่บ้านทำขนม และใช้ในครัวเรือน การนำประชาชนเข้ามาดำเนินการใช้ประโยชน์ในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย ตามที่หน่วยรับผิดชอบแผนกฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ศูนย์วิวัฒน์พลเมือง กองพลทหารราบที่ ห้า นั้น หน่วยได้ทราบถึงปัญหาของการเข้ามาฝึกอบรมของนักเรียนวิวัฒน์พลเมือง เมื่อผ่านการฟื้นฟูแล้วสามารถลดละเลิกจากยาเสพติดได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อกลับไปสู่สังคมก็จะไปพบสภาพแวดล้อมเดิมๆ คือเพื่อนฝูง หรือภูมิลำเนาของตนที่มีสิ่งไม่ดีมากมาย นักเรียนบางคนถึงขนาดไม่กล้ากลับบ้าน และเพื่อให้สอดคล้องกับโครงการนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของหน่วย หน่วยจึงมอบบ้านและที่ทำกินให้กับนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองที่ผ่านการฝึกอบรม มีความประพฤติดี มีความตั้งใจ และไม่สามารถกลับไปยังภูมิลำเนาของตนได้ จึงมอบพื้นที่ทำกินพร้อมบ้านชาวนา เพื่อให้นักเรียนมีอาชีพที่สุจริต และอยู่อย่างพอเพียง สำหรับการศึกษาดูงานที่ผ่านมามีประชาชน นักเรียน หน่วยงานราชการจากภายนอก มาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก